ตามเซียนส่องพระ
กลับเข้าสู่รายการตามเซียนส่องพระครับคุณผู้ชมครับ ครับก็ถึงช่วงของอาจารย์สมานคลองสาม <coughs> ขออภัยครับ ก็เพื่อไม่เสียเวลานะครับพาคุณผู้ชมมารับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ค่ะ
นะฮะมาถึงพิษณุโลกพิษณุโลกก็ เอาแล้วพอมาถึงพิษณุโลกกับพระชินราช
<laughs>
เป็นองค์ประจำแล้ว
ครับ
ใครๆก็สร้างพระอะไรก็ต้องพระพุทธชินราช
ครับ
เอาเป็นหลัก
อืมใช้เป็นต้นแบบเลยว่างั้นนะครับ
จะเป็น ต้นแบบจะเป็นท่ามาปราง
ครับ
นะจะเป็นท่ามาปรางจะเป็นยอดขุนพลจะเป็น อะไรอ่ะจะเป็น
เชตุพน
อาเชตุพลจุลมุนีอะไรพวกนี้
ครับผม ครับผม
มีซุ้มทางนั้น
ครับ
มีซุ้มทางนั้น
อืมครับผม
ต้องมีซุ้มทางนั้น
ครับ
นะครับมีซุ้มชินราชทางนั้น
ใช่ใช่
จริงๆแล้วเป็นพระชินราชขึ้นที่ท่ามาปรางแล้วก็เรียกท่ามาปราง
ครับใบเสมาอะไรนี่ใช่ไหม
ใบเสมาอะไรเนี่ยครับนะฮะก็พระชินราชทางนั้นนะครับ
ครับผม อืมครับผม เนี่ยครับผม
นะ ครับพอมาถึงอยุธยาก็ยังใช้พระพุทธชินราชอยู่ในยุคต้นๆนะครับในยุคต้นๆก็ยังใช้พระพุทธชินราชอยู่
อืมครับ
นะฮะ พระนเรศวรท่านสร้างพระออกไปรบเนี่ย
อืม
ก็ใช้พระพุทธชินราชเป็นหลักนั่นก็คือขุนแผนบ้านกลาง
ครับ ใช่ครับผมขุนแผนบ้านกลางขุนแผนอยุธยาขุนแผนเคลือบนะครับ
นะครับ ขุนแผนเคลือบนะครับก็ต้องใช้พระพุทธชินราชอยู่
อ่า ครับผม
นะครับแล้วต่อมาปลายๆก็มาใช้พระมงคลบพิตร
ครับ
นะเป็นพระบูชา
อืม
อยุธยาดูสิ
ครับ
พระมงคลบพิตรทางนั้นน่ะเข่ายาวๆตัวตรงๆ
อืม ครับผม
<laughs> นะครับเหมือนกันนะครับอันนี้คือความเป็นมานะครับเรากลับมาดูเม็ดขนุนกันดีกว่า
นะฮะ ครับผม ครับ
นะครับเล่าให้ฟังนิดๆหน่อยๆนะครับ
เราดูเม็ดขนุนแล้วนะครับตอนนี้เข้าสู่เม็ดขนุน
ผิดถูกเนี่ย
ครับ
ก็ลองไปคิดดูนะครับอาจจะผมอาจจะพูดหรือคิดผิดไปก็ได้นะครับ
ฮะ ฮะ
หลักความจริงเป็นยังไงเราก็ค่อยๆดูเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคิดค้นไม่เหมือนกัน
ครับผม
นะครับนะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาดูเม็ดขนุนกันดีกว่านะครับผม
เรามาดูเม็ดขนุนกันดีกว่านะครับ
นะฮะ
พระลีลาเม็ดขนุนนี่เป็นพระยืนอยู่ในซุ้มนะอยู่ในซุ้มอยู่ในซุ้มเส้นเนี่ยหมายความว่าเป็นซุ้ม นะฮะเป็นพระลีลา พระลีลาจริงๆแล้วข้างในเป็นรัศมี นะฮะพระพุทธเจ้าเดินเดินแล้วก็มีรัศมี
อ๋อ ครับ
นะครับ เนี่ยฮะ25 ศตวรรษนะฮะเอาอย่างนี้ละกัน
อืม ครับผม
<laughs> นะครับ นะถ้าใครนึกออกนะครับ25 ศตวรรษนะฮะยกมือขึ้นนะครับยกมือขึ้นนะครับ หยุดก่อนองคุลิมานเราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง
ครับ
นะครับนะฮะนี่แหละครับนี่แหละครับ ผมคิดอย่างนี้นะแต่ใครคิดยังไงไม่ทราบนะครับ
ครับผม
เนี่ยฮะปางนี้นะครับยกมือขึ้น หยุดก่อนองคุลิมานเราหยุดแล้วท่านหยุดหรือยัง
ครับ อื
นะครับแล้วก็ทางพอมาเป็นพระเครื่องเราก็เรียกว่าประทานพร
ครับผม อืม
นะครับก็โอเคก็ให้พรให้พร
ครับผมครับ ฮะ
คือโปรด
ครับ
องคุลิมาน
ครับ
นะใช่ไหมคุณเล็ก
ครับบางท่านก็เรียกแต่ละปางเรียกไม่เหมือนกันแต่ว่า
ไหนคุณเล็ก นะฮะ
อยู่ในพิมพ์เดียวกัน
อยู่ในพิมพ์เดียวกัน
ครับแต่เรียกก็อาจจะไม่เหมือนกัน
เรียกไม่เหมือนกันนะครับก็ยกมือขึ้นนะครับ
ครับผม ครับ
ยกมือขวาซ้ายนะใช่ไหม
ใช่ยกมือซ้าย
ใช่ยกมือซ้ายขึ้นมา หยุดก่อนองคุลิมานเห็นไหมครับนะฮะมือก็นี่ก็ตกลงมา มือขวาก็ตกลงมานะครับนี่เป็นพระลีลานะครับพระลีลาเม็ดขนุนพิมพ์นี้เนี่ยเป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์ไหลขยื่น
อืมครับผม
นะฮะพิมพ์ใหญ่ไหลขยื่น
ครับ
ไหลขยื่นพระพิมพ์นี้แปลกอยู่อย่าง พอไหลขยื่นปุ๊บนะฮะเป็นขยื่นอย่างนี้หูจะติดชัด
อืม
หน้าหูพระจะติดชัดจริงๆแล้วน่าจะเป็นคนที่กดอะ
ครับผม
พยายามกดเข้าไปกดลงไปจนหูติด
อ๋อครับผม
ผมมีเต็มองค์องค์หนึ่งนะครับผมมีเต็มองค์องค์หนึ่งแล้วก็ครึ่งองค์องค์หนึ่ง
ครับ ครับผม
เต็มองค์ไหลไม่ขยื่น
อ่า
หูไม่ติด
อ๋อครับ
ติดแต่หน้า
ครับ
ติดแต่หน้า แล้วผมมีอีกองค์หนึ่งมีแค่นี้ท่านผู้ชม มีแค่นี้ฮะแค่นี้ ผมซื้อมาเลี่ยมทองเลยแค่นี้ นะเลี่ยมทองด้วยแค่นี้ หูติดชัดแต่ไหลขยื่น
อืม
เป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ถ้าผมไปถามคนเก่าๆ
ครับ
<coughs> ที่นักเล่นเก่าๆเขาบอกว่าเป็นอย่างนี้ครับคุณสมาน
อื ม
ครับถ้าไหลขยื่นแล้วหูจะติด
ครับผม อ๋อ ครับผม
นะครับ หูจะติดชัดตรงนี้เนี่ยใบหน้าเป็นหน้ารูปผลมะตูมนะครับไม่ใช่รูปไข่นะรูปไข่จะสั้นๆนะครับท่านผู้ชม นะรูปไข่สั้นนี่เขาเรียกผลมะตูม นะผลมะตูม ยาวๆอย่างนี้ตรงนี้ขึ้นไปจริงๆแล้วตรงนี้เป็นปุ่ม เป็นปุ่ม เขาเรียกว่าเกศปลีนะเกศปลีเป็นปุ่มเป็นปุ่มนะครับเป็นปุ่ม
ครับ
ตรงนี้เนี่ยเนื้อจะสูงขึ้นมาเป็นขอบแล้วก็ล่องลึกลงไปลาดลงไปลาดลงไปหาใบหน้านะครับลาดลงไป ลาดลงไปก็มีหูติดหูหาองค์ที่มีตายาก เพราะว่าพระขึ้นจากกรุเนี่ย เวลาขึ้นจากกรุปุ๊บ
ครับ
เหมือนกับดินนะฮะดินที่เราอยู่ในน้ำนานๆไม่ว่าจะเป็นอิฐหรือกระถางคุณเล็กนะ
ครับผม ครับครับ
เวลาแช่น้ำนานๆเปลือกก็จะเปื่อย
อืมใช่ใช่ผิวผิวด้านบนนะครับ
ใช่ไหมฮะ นึกออกไหมครับ ผิวด้านนอกก็จะเปื่อยพอเปื่อยปุ๊บหยิบขึ้นมาจากกรุล้าง
ครับ อืม
ทีเดียวหายเลย
อ๋อครับครับใช่
เปลือกหลุดไป
ครับ
นี่เหลือแต่แก่นละเปลือกหายไปละ
อืม ครับ
แก่นก็จะแข็งเป็นมันเงา
อืม
นะโดนความชื้นนานๆเปลือกก็หลุดไปอันนี้ความเป็นมาไปด้วยดูกันไปด้วยนะครับ
ครับ ครับผม
นะฮะแล้วก็ ต่อมาเราก็มาดู ในร่องของพระ ในร่องขอบนี้ นะฮะในร่องขอบนี้นะครับ วันนั้นองค์ที่เขาเข้ามาให้ดูคุณเล็กก็ได้ดูนะฮะหน้าได้ดู
ครับได้ดูครับได้ดูครับ
นี่ฮะในร่องขอบนี้ท่านผู้ชม
ครับ
เป็นคล้ายๆกับฟันหนูฮะ
อืม ครับ
จะมีตัวหนอนเล็กคล้ายๆตัวหนอนเป็นฟันหนู
เล็กๆอืม
ยิบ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 เต็มไปหมดเลย
ครับ
เต็มไปหมดเลยนะครับตามร่องเนี่ยฮะ เนี่ยฮะมีจริงๆแล้วมีหมดนะครับตามร่องเนี่ยแต่ทีนี้เขาล้างออกไปหมดแล้ว
ร่องพื้น ครับผม
ล้างออกไปโดนขัดโดนล้างพอเขาเลี่ยมอ่ะ องค์นั้นอ่ะองค์ที่เราให้เขาให้ดูแล้วเขาซื้อให้เขาบอกช่วยดูให้ดีเลี่ยมหุ้มมาถึงนี้ หุ้มเงินเก่า
อืม
ครับผมนะฮะคุณผู้ชมครับต้องติดตามกันตอนต่อไปนะครับสำหรับลีลาเม็ดขนุนนะฮะองค์นี้อาจารย์สมานบอก2
ค่ะ
ล้าน
ค่ะ
นะครับใครมีนะครับดูแล้วอย่าเพิ่งเข้าข้างตัวเองดูให้แน่ชัด แล้วก็ถ้าอยู่ใกล้อาจารย์สมานคลองสามก็เดินทางมาหาท่านแล้วก็เอาพระมาให้ท่านดูได้
ค่ะ
นะครับเดี๋ยวเรามาคุยเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสำหรับหลวงปู่ เหรียญกรมหลวงชุมพรเขตอุดมนะครับเป็นเหรียญอีกหนึ่งเหรียญที่
ค่ะ
ถ้าใครเจอแล้วน่าเก็บหาบูชาและเป็นเหรียญเก๊อันดับหนึ่งเหมือนกันนะครับเก๊มากมากเลยนะครับ
อืมค่ะ
เหรียญนี้เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมนะครับหรือว่าเสด็จเตี่ยนะครับในงานสร้างพระเมรุนะครับท้องสนามหลวงปีพ.ศ. 2466นะฮะพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับ มีพระราชดำริพระราชให้จัดสร้างเหรียญนี้เป็นที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะฮะเจาะหูในตัวฮะ นะครับจัดสร้างเป็นเนื้อทองคำนะฮะมีเนื้อทองคำเนื้อเงินเนื้อทองแดงนะครับและเนื้อทองแดงผิวไฟ นะครับเนื้อกระไหลทองนะกระไหลทองอันนี้ที่โชว์น่าจะเป็นกระไหลทองหายากมากนะครับพิมพ์ด้านหน้าตรงกลางเป็นรูปเหมือนของกรมหลวงชุมพรเขตอุดมนะครับเป็นรูปครึ่งองค์นะครับฉลอง องค์เต็มยศนะครับนายทหารเรือนะครับโดยรอบสี่เหลี่ยมจะจารึกข้อความกรมหลวงเขตชุมพรเขตอุดมนะครับ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์นะครับ โดยมีลวดลายกนกประดับด้านหลังนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยตรงกลางมีรูปพระอาทิตย์ทรงราชรถนะครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของประจำพระองค์ของท่านนะฮะ ข้อความจารึกว่าเป็นที่ระลึก งานพระเมรุท้องสนามหลวง 24 ธันวา 2466 นะครับมีลายดอกไม้ประดับ4มุมนะครับแล้วก็จะมี2พิมพ์นะฮะนะครับพิมพ์แรกเนี่ยเป็นพิมพ์พระขันเต็มก็คือพระขันที่ด้านหลังของพระอาทิตย์นะฮะที่
ค่ะ
ทรงราชรถนะถ้าถือพระขันเขาเรียกพระขันเต็ม
ค่ะ
นะครับแล้วก็อีกพิมพ์หนึ่งจะเป็นพิมพ์พระขันแตก นะครับหรือว่าพระขันขาด นะครับสองพิมพ์นี้จะแตกต่างกันก็จะเล่นหาราคาจะแตกต่างกันไปนะครับส่วนด้านพุทธคุณนะครับเปลี่ยนไปด้วยอำนาจละมะ
ค่ะ
อำนาจวาสนาบารมี
ค่ะ
นะครับเหรียญนี้ก็เป็นที่ไขว่คว้าของบรรดาเซียนอันนี้ไม่เป็นเหรียญที่เปิดจองใหม่นะครับเป็นเหรียญเก่านะครับนะฮะ
เป็นเหรียญเก่าราคาแพง
ราคาหลักแสนเหรียญทองคำนี่หลายล้านบาทนะครับนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ได้ภาพจากพี่ป๋องสุพรรณ
ครับขอขอบพระคุณ
นะคะ
พี่ป๋องสุพรรณนะครับรองนายก
ค่ะ
ผู้
สมาคมผู้นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย
ครับผมขอขอบพระคุณมากครับที่เอื้อเฟื้อภาพมาให้แล้วก็แชร์ข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันฮะเราจะมีสาระดีๆนะให้คุณผู้ชมรับชมรับฟังกันเรื่อยๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพบกันใหม่ครับ
ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ